คือวันนี้ผมดีใจมากครับ แต่ว่าที่ดีใจกว่านั้นครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้มีคุณพ่อคุณแม่และพี่สาว
คุณพ่อคุณแม่
ไหนคุณพ่อคุณแม่คนไหน
ไหน
คนไหนคนไหนเจมส์
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะทำไมเจมไม่บอกตั้งแต่แรกพี่จะได้รับรองท่านด้วยน้ำเออ welcome drink คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ขา สวัสดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ได้ทานน้ำลำไยกับน้ำตะไคร้หรือยังคะ
หมูสอง เรียบร้อยไหมคะทานพวกคานาปงคานาเป้หมูสะเต๊ะยังคะ
เรียบร้อยนะคะ ทานแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่อยากจะได้รับข้าวมันไก่โกตีเพิ่มไหมคะเอากลับบ้านเด็กๆอ๋อ
ทาน อ๋อพอพอพอครับไปครับ
โอเคค่ะ
เชิญค่ะคุณคุณเจมส์ค่ะ
spoil นะคะ
ดีใจมากดีใจมากครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง Zen Stylish Award ครับผมที่
ครับ
มอบรางวัลนี้ให้ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนครับรอบๆตัวที่หาชุดดีๆมาให้ใส่อย่างนี้ครับ
โห
แล้วก็มีพี่ทอมมี่ด้วยครับคนสไตลิสต์ผมครับต้องขอบคุณด้วยครับ
พี่อะไรนะจ๊ะ
พี่พี่ทอมมี่ทอมมี่ครับ
พี่อะไรนะคะ คนไหนคะพี่ทอมมี่
พี่ทอมมี่
ทอมมี่ครับ
ไหนคะ
คนไหนคะพี่ทอมมี่
อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
พี่ทอมมี่
อยู่ไหนสักที่แหละครับ
ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สค่ะ
ครับแล้วก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าครับแบรนด์ดีๆที่ให้มีให้เลือกสรรใส่เยอะมาก วันหนึ่งเปลี่ยนหลายชุดอยู่ครับ
เหรอ
นะคะ
ใช่ครับ
เราใส่หลายชุดเรามีหลายหน้าที่อะเนาะ
ใช่หลายหน้าที่ครับ ต้องขอบคุณมากครับ ก็เจมจะรางวัลนี้ก็ทำให้เจมได้จะได้แต่งตัวดีๆ มาให้แฟนๆได้ดูทุกวัน
โอ้
โอ้
ยตายแล้ว
โอ้ โอ้ทำไมพูดอะไรอย่างนี้เนี่ย
โอ้
โอ้
ย น้องเจมส์
ครับ
แต่คุณพ่อน้องเจมส์ก็สเปคพี่เหมือนกันนะ
โอ้
เออ
เน่เน่
พ่อจ๋าพ่อเล่นไลน์เปล่าฮะ
เน่เน่ แม่เขามา
อืมแม่
ไม่ไม่
แม่เขามา
ก็ไม่ได้ครอบครองแค่คุยไลน์ทุกคืน
อย่าหยุดหยุด
โอเคขอโทษคุณแม่ค่ะ
อาเชิญน้องเจมส์ต่อ
ครับแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ
โอ
น้องเจมส์เดี๋ยว้ก่อนอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปด้วย
วันนี้วันอะไรพูดมาดีๆใช่คือเราเนี่ยนะคะเราสองคนเนี่ยไป
ห้ามห้ามเรามาเรามาเรามาดักน้องเจมส์ก่อน ห้าม
ครับ
ตรวจที่เอ่ออะไรนะตรงเขตสะพานสูงก็รู้มาว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเจมส์
อ่า
พี่ก็เลยมี
พี่ก็เลยเราก็เลยสองคนก็มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์ให้น้องเจมส์
ของขวัญชิ้นแรกเนี่ยเป็นพี่อ้นถอดเสื้อผ้าอยู่ห้องนอนน้องเจมส์
หน้าท้องยื่นออกมาอย่างบ้าคลั่งไม่ใช่ค่ะน้องเจมส์ของขวัญที่เราเตรียมให้คือการแสดงนะคะรำเชิญพระขวัญจาก
ไม่ใช่
โรงเรียนไม่ใช่อีกค่ะน้องเจมส์
โอ้ดีนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่รำค่ะ
เจมส์
ครับครับ
เราสองคนแล้วก็ห้างสินค้าเซนนะเรามีของขวัญมอบให้เป็นเซอร์ไพรส์เลยนะฮะและผู้ที่นำของขวัญนี้แม่น้องเจมส์ก็คือปรบมือต้อนรับคุณโอ๊ตณัฐจิราบุญศรีกรรมการผู้จัดการห้างสินค้าเซนด้วยค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ คุณโอ๊ตค่ะ
โอ๊ต โอ๊ตอยู่ไหนคะคุณโอ๊ต
คุณโอ๊ต
คุณโอ๊ตนะ
คุณโอ๊ตคือเพื่อนที่โรงเรียนมาตาดีค่ะใช่ไหมคะเป็นผู้บริหารสวัสดีค่ะคุณโอ๊ตเพื่อน
คุณโอ๊ต คุณโอ๊ต
เพื่อนคือผู้บริหาร
คุณโอ๊ต คุณโอ๊ตเป็นคุณโอ๊ตเป็นเพื่อนกับน้องอ้นเหรอคะ
คุณโอ๊ต ค่ะผมอยู่ชั้นเดียวกันค่ะคุณโอ๊ตบอกไม่ใช่ค่ะ
คะ คุณโอ๊ตบอกว่าไม่ค่อยอยากเป็นเพื่อนเท่าไหร่อ่ะคุณคุณโอ๊ตบอกว่าไม่ค่อยอยากเป็นเพื่อนคุณอ้นเท่าไหร่นะคะ
เพื่อนเป็นผู้บริหาร เธอเธออย่าบังคุณโอ๊ตค่ะ
อ้น อ้นอ้น
สวัสดีครับ
อ้นเธอจบมาแกเดอีเหรอ
สภาพเหมือนสันติราษฎร์มากเลยใช่ไหมขอโทษจริงๆ
เธออย่าพูดนะคนอื่นเขาไม่เชื่ออายเธอคุณโอ๊ตคะ
คุณโอ๊ต
คุณโอ๊ตจะมอบอะไรให้น้องเจมส์คะ
ช่อดอกไม้นะคะ ให้คุณโอ๊ตอวยพรค่ะ
Happy Birthday คุณเจมส์นะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็สมปรารถนาในทุกๆเรื่องค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะที่ได้รับรางวัล Stylish Award ค่ะ
นี่แล้วมีจากทางห้างสรรพสินค้าเซ็น
อ่ะปรบมือด้วยครับ
มีเค้กมาให้ด้วยนะคะ
มีเค้กให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะร้องเพลง
อ่าอ่า
Happy Birthday พร้อมๆกันนะคะ
เอามาเอาลูกตรงกลางคุณคุณคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตไปตรงกลางเลยค่ะ
สวยแล้วไม่มีไม่มีเพลงมาด้วยร้องเอง
คุณเจมส์มาตรงกลางคุณโอ๊ตค่ะคุณโอ๊ตค่ะคุณโอ๊ตเข้ามาข้างๆกับเพื่อนเพื่อนของคุณที่มาแต่สิคะที่ดูต่างกันมากอะค่ะเอามาอีกค่ะเขาบอกคุณเจมมาอีกค่ะคุณโอ๊ตเชิญค่ะ
หนึ่ง พี่ก้องจะเป็นต้นเสียง Happy Birthday นะคะ
โอ้ย
น่ากลัวมากเลยเอาใหม่ดีกว่าหาต้นเสียงใหม่เกสโนวาดีกว่า
เออเอาใครเป็นต้นเสียงดีอะ
อ่ะหนึ่งสองสามวาตาเชียนีวาลา
ไม่ใช่ คุณโอ๊ต
วะฮะ
ไม่ใช่
ก็มีหลายสัญชาตินะคะ
ยศภาษาไทย
ภาษาอังกฤษแล้วกันหนึ่งสองสาม Happy birthday to คุณคุณปิดก่อนค่ะ จังหวะนี้ไม่ตรงค่ะ
แล้วกันนะเขาจะเปิดเพลงให้เราร้องถูกบีบมาว่าให้เราร้องเอาไงคะเอาเปิด
หรือยังไงอ่ะ มันยากกว่า
เปิดเพลงแล้วกัน
คุณโอ๊ตน้องเจมส์ไอการที่พี่สองคนจะนำร้อง Happy Birthday ยากกว่าเป็นพิธีกรอีกนะทำไงดีอ่ะ
อ่ะงั้นเปิดเพลงเลย
กดเพลงเลยค่ะ To you Happy birthday to you ร้องค่ะ พี่แหนร้องค่ะ พี่แหน underscore นะจ๊ะร้องค่ะ
Happy birthday to you
Happy birthday คุณใคร แฟนคลับ
โอ้โอ้
เธอร้องให้ตรงจังหวะสิแฟนคลับ นี่ดูมือฉัน
อ้าวคุณคุณเจมส์อธิษฐานเลยค่ะแล้วค่อยเป่านะคะ
เออ อธิษฐานว่า ปีหน้าอย่าให้เจอกันอีก
โอ้โห Happy birthday to you โอ้ยอย่าขำต้องทำหน่อยเนี่ยมันส่งไม่ถึงเธอ
ดิฉันขำอาจารย์คทาค่ะ
มันเกิดเขา เค้กเนี่ยพี่ขอกลับไปกินที่บ้านได้ไหมเจมส์
ได้ได้ครับ
นะคะอ่ะเมย์จะพูดกับแฟนคลับหรือว่าทางห้างสินค้าเซ็นบ้างไหม
ขอบคุณคุณโอ๊ตนะคะ
ครับก็ขอขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวให้โอ๊ตยืนฟังก่อน
ก็ขอขอบคุณทางเซนด้วยนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับแล้วก็แฟนคลับด้วยครับที่มาร่วมงานเกิดให้ผมนะครับตื่นเต้นตื่นเต้น
ยังตื่นเต้นเลยอยู่ข้างเธอโอ้โหผู้ชายเลยว่าหล่อเหลือเกิน
ใช่ ต้องขอบคุณคุณโอ๊ตก่อนนะคะขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารของเราค่ะ
ขอบคุณคุณโอ๊ตนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบขอบคุณน้องเจมส์มากๆเลยนะคะอ่าน้องเจมส์
น้องเจมส์ยินดีด้วยนะ
น้องเจมส์เชิญลูกน้องเจมส์ลงทางด้านหน้านี้นะคะค่อยๆลงนะ